รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เน้นย้ำช่วยเหลือประชาชนให้เร็วและบริหารน้ำไว้ช่วงหน้าแล้งที่จังหวัดเพชรบุรีครับ นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ติดตามผลการบริหารจัดการน้ำแม่น้ำเพชรบุรีของเขื่อนเพชรนะครับร่วมกับนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีและโครงการชลประทานเพชรบุรีสำนักงานชลประทานที่สิบสี่พร้อมหน่วยงานรับผิดชอบหลังจากตลอดห้วงสองวันที่ผ่านมาจังหวัดเพชรบุรีจำเป็นต้องระบายน้ำจากเขื่อนเพชรในปริมาณสามร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีประกอบกับอิทธิพลน้ำทะเลหนุนสูงส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดและตัวเมืองเขตเทศบาลน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมซึ่งล่าสุดจากการวางแผนโดยเครื่องส่งน้ำระบายน้ำกระจายไปทั่วเมืองจำนวน ยี่สิบเจ็ด เครื่องและแผนบริหารน้ำสู่คลองสายหลักสี่คลองและคลองดีเก้าทำให้การระบายน้ำเป็นไปตามเป้าหมายเขตเศรษฐกิจยังคงได้รับผลกระทบแต่ไม่มากนะครับและช่วงเช้าที่ผ่านมาน้ำทะเลหนุนนั้นลดลงสามารถระบายน้ำในเขตเมืองได้มากน้ำไม่เอ่อล้นตลิ่งแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับยังคงมีพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะที่ตำบลสมอพลืออำเภอบ้านลาดและตำบลบ้านกลุ่มอำเภอเมืองที่เป็นจุดรับน้ำท่วมถึงทุกปีมีน้ำสะสมค่อนข้างมากคาดว่าจะสามารถระบายลงสู่ทะเลและสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติได้ สองถึงสาม วันจากนี้โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เน้นย้ำให้ทางจังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่ได้เฝ้าติดตามและเยียวยาแก้ไขให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดโดยทางกระทรวงยินดีที่จะมอบความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆตามความเหมาะสมแก่พื้นที่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนและพื้นที่เกษตรพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
ผมคิดว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าจุดที่เสริมก็คงจะต้องเป็นในฝ่ายฝ่ายของผู้บริหาร ที่จะมาเสริมในเรื่องของการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บน้ำเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพื่อที่เอาไว้ใช้ฤดูแล้งซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ